เลือกตั้งนานว่าระหว่างภาค Rogue กับภาค Unity จะทำคลิปภาคไหนก่อนดี พอจะเลือกจากวันวางจำหน่าย เอ้า ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าสองภาคนี้มันดันขายพร้อมกัน คิดไปคิดมา เอางี้ละกัน ในเมื่อภาค Rogue มันคือภาคสุดท้ายที่เป็นภาคของ Gen PlayStation สาม ส่วน Unity มันก็คือภาคแรกของ Gen PlayStation โฟร์ งั้นก็เอาเป็นว่าขอเล่นตาม Gen ไปเลยก็แล้วกัน ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยช่างมัน เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นภาค Unity ต่ออยู่ดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปป่าเชื่อมเนื้อเรื่องเอาก็แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงหลังจากดูรีวิวภาค Rogue กันไปแล้ว ก็รอติดตามชมภาค Unity กันต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคย หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกม ก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ โอเค ก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ารีวิวเกมเก่า Assassin's Creed Rogue ภาคที่ถูกยกระบบมาจากภาค Black Flag มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับเนื้อเรื่องของ Assassin's Creed Rogue ในส่วนของโลกความจริงจะเป็นเรื่องราวที่ถูกสานต่อมาจากภาค Black Flag ที่เราจะได้รับบทเป็นนักวิเคราะห์คนเดิมจากบริษัท Abstergo แต่ว่าในครั้งนี้ความทรงจำที่เขาต้องเดินทางผ่านเข้าไปด้วยเครื่อง Animus นั่นก็คือความทรงจำของบุคคลสำคัญอย่างเชแพทริกคอแม็กผู้ที่ได้แปลพักจากมือสังหารสู่องค์กรเทมพลาจนมันได้กลายเป็นสาเหตุความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Assassin's Creed Rogue นั่นเอง ก็สำหรับเรื่องย่อเนี่ยมันดูไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยใช่ไหม เพราะว่าเรื่องราวโดยส่วนมากมันก็ไม่ได้มีอะไรลึกล้ำไปมากกว่านี้ทำให้ผมต้องสปอยไปเลยว่าพล็อตเรื่องในภาคเนี้ยมันจะเดินทางไปทางไหน แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น อันเนี้ยใจะเย็นก่อน อย่าเพิ่งหาว่าผมสปอย เพราะว่าสำหรับพล็อตที่ตัวเอกเขาได้แปลพักมาอยู่ฝั่งเทมพลาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เขาเกริ่นมาตั้งแต่ต้น แล้วมันก็เป็นพล็อตหลักของภาคนี้เขา รวมไปถึงถ้าเกิดใครที่เคยเล่นภาคก่อนหน้ามาอย่างภาคสามกับภาคสี่พล็อตแบบนี้มันก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไรขนาดนั้นเอาจริงๆผมว่ามันสปอยมาตั้งแต่ชื่อภาคแล้วอะดังนั้นผมเลยคิดว่าการที่ตัวเอกที่เป็นมือสังหารในภาคนี้เขาจะย้ายฝั่งย้ายฝ่ายมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจสักเท่าไหร่เพียงแต่ถ้าเกิดจะมองในส่วนของปมเรื่องราวและก็แรงจูงใจว่าทำไมกันทำไมคนจากองค์กรมือสังหารที่เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์เขาถึงได้เปลี่ยนผันความยึดมั่นไปได้ขนาดนั้นถ้าเกิดเรามองแค่ในส่วนนี้ผมว่ามันก็สนุกและก็ดูมีที่มาที่ไปใช้ได้เลยเรื่องราวมันจะทำให้เราได้เห็นเลยว่าสิ่งที่ตัวเอกหรือว่าพระเอกยืนหยัดในเรื่องความถูกต้องบางครั้งเรื่องพวกนี้มันก็อาจไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเสมอไป แต่ว่ากลับกันเทมพลาที่เราเคยมองว่าเป็นฝ่ายชั่วร้ายมาโดยตลอดจริงๆแล้วบางคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้เรื่องราวในภาคนี้หลายๆอย่างมันค่อนข้างเข้มข้นถึงเสน่ห์ของตัวเอกในภาคนี้มันจะไม่ได้น่าจดจำแต่ว่าสำหรับเรื่องราวที่เล่าผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมันก็สนุกใช้ได้เลยและส่วนตัวผมชอบวิธีการเล่าอ่ะเขาจะมีการตัดไปตัดมาในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันของเชได้ดีมากถ้าเกิดคุณไม่หลงและก็งงนะผมว่ามันก็เป็นการเอาโลกปัจจุบันและก็อนาคตมาสับขาหลอกให้ผู้เล่นติดตามได้เป็นอย่างดีแต่ว่ากลับกันในโลกของความจริงอ่ะผมว่ากล่อยชิบหายแทบจะไม่ได้ทิ้งอะไรให้น่าติดตามเอาไว้เลยสักอย่างคืออย่างในภาค Black Flag เนี่ยอย่างน้อยๆจะดีจะแย่ยังไงมันก็ยังพอมีบ้างแต่กับในภาคนี้คืออย่างแห้งไม่น่าติดตามมาซะเลยอย่างเดียวที่โลกปัจจุบันทำได้ดีคือเขาเฉลยว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเขาพยายามทำไปทำไมและก็ยังทำอยู่ทำต่อกันยาวๆไปในแบบที่ไม่ทำก็ยังได้อะนะดังนั้นความดีงามทั้งหมดของภาคนี้มันก็เลยอยู่ในโลกของอดีตเท่านั้นการที่ได้เห็นการผูกเรื่องระหว่างภาคสามภาคสี่ภาคนี้และก็ภาคในอนาคตมันคืออะไรที่ดีมากจริงๆและก็คงจะไม่มีอะไรยอดเยี่ยมไปกว่าบทบาทที่เราจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งในการต่อกรกับเหล่ามือสังหารในแบบที่เราไม่คาดคิดสำหรับผมเนื้อเรื่องในภาคนี้มันก็เลยสนุกมากๆเลยโดยเฉพาะกับตอนที่เขาพยายามปูปมต่างๆในการเชื่อมไปยังภาคอื่นเนี่ยคือสุดยอดไปเลยจริงๆ คราวนี้มาดูกันต่อในเรื่องของการนำเสนอสำหรับเรื่องการนำเสนอในภาคนี้ถ้าเกิดมองเผินๆมันก็คือการยกจากภาค Black Flag มาใส่ทั้งดุนในส่วนนี้ต้องยอมรับครับว่าตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นแต่พอได้ลองเข้ามาสัมผัสจริงเอาเฮ้ยนี่ไม่เหมือนกับภาค Black Flag เลยนี่หว่าแต่ว่านี่มันคือการเอาภาคสามกับภาค Black Flag มารวมร่างกันชัดๆเนี่ยลองดูสิพวกความเป็นธรรมชาติแบบที่มีสภาพแวดล้อมเขียวๆเหมือนเกาะร้างมันหายไปแล้วก็แทนที่ด้วยป่าที่เห็นแล้วชัดเจนเลยว่ามันมาจากภาคสามโดยเฉพาะการปีนต้นไม้ที่ไม่ว่าจะเป็นการปีนหรือว่าแอนิเมชันในการปีนยังไงซะอะไรแบบนี้มันก็คือภาคสามชัดๆเลยเพียงแต่บรรยากาศโดยรวมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังยกมาจากภาค Black Flag อยู่เหมือนเดิมที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือที่เราจะได้ไปสำรวจเกาะต่างๆการต่อสู้กับสภาพอากาศแล้วก็ศัตรูที่เป็นในส่วนของกองเรืออะไรพวกนี้ถ้าเกิดใครที่เล่นภาค Black Flag กันมาก่อนคุณก็จะคุ้นกับสิ่งพวกนี้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่ามันมีอะไรแตกต่างกับ Black Flag บ้างไหมเอาจริงๆมันก็มีอยู่เยอะแค่ว่าความแตกต่างที่คุณจะได้รับมันก็จะเป็นการโผล่เข้ามาผสมกับรูปแบบเดิมๆยกตัวอย่างเช่นบนพื้นท้องทะเลเนี่ยเขาจะเพิ่มเติมในส่วนของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทำให้พื้นที่ในส่วนนี้เป็นที่เหน็บหนาวแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบไม่เหมือนเดิมการเดินเรือมันจะมีอุปสรรคบางอย่างเช่นภูเขาน้ำแข็งไม่ก็ทะเลบางพื้นที่มันจะจับตัวกันเป็นน้ำแข็งทำให้เราล่องเรือได้ยากกว่าเดิมส่วนพวกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลเขาก็จะเพิ่มเติมสัตว์ใหญ่ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นวาฬเพชฌฆาตหรือว่าวาฬขาวที่ภาคนี้จะไม่ได้แค่โผล่ขึ้นมาโชว์ตัวเก๋ๆแต่เราสามารถล่าได้จริงโดยเฉพาะกับวาฬเพชฌฆาตเนี่ยโคตรน่ากลัวฉลามในภาคที่แล้วคือดูจืดไปเลย แล้วก็ในเมื่อท้องทะเลในภาคนี้มันเป็นส่วนของทะเลเยือกแข็งนั่นจึงแปลว่าทะเลในภาคนี้ตัวละครของเราจะไม่สามารถกระโดดลงไปว่ายน้ำได้แบบตามใจชอบถ้าเกิดลงไปแบบแป๊บๆอะได้อยู่แต่ถ้าเกิดลงไปนานเมื่อไหร่รับรองเลยว่าได้กลายเป็นไอติมแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นในส่วนของท้องทะเลที่ยังเป็นพื้นที่อบอุ่นที่เราจะสามารถลงไปว่ายได้มันก็ยังมีเหมือนเดิมอธิบายง่ายๆเลยก็คือมันคือ feel เดิมอะแต่ว่าเพิ่มเติมในพวกบรรยากาศใหม่ๆบนทะเลที่เราจะรู้สึกว้าวมากขึ้นส่วนสำหรับบนบกนั้นก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ามันจะคล้ายกับภาคสามแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าภาคเนี่ยศัตรูที่เราเจอมันอาจจะไม่เหมือนกันคืออย่างช่วงแรกจะคล้ายของเดิมแต่หลังจากที่เชได้เข้าร่วมกับเทมพลาศัตรูที่เราจะต้องสู้ก็กลับกลายเป็นเหล่า assassin ไปซะอย่างนั้นและยิ่งถ้าเกิดเราเล่นไปจนถึงกลางเกมเมื่อไหร่เราก็จะได้เจอกับศัตรูประเภทใหม่ที่เป็นพวกแก๊งอันธพาลศัตรูพวกนี้จะมีทักษะในการต่อสู้คล้ายๆกับเหล่า assassin ไม่ว่าจะเป็นการหลบการหนีหรือแม้แต่การลอบเร้นที่ถ้าเกิดเราไม่ระวังรับรองเลยว่าศัตรูพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างคาดไม่ถึงคือทำไปเล่นไปผมว่าเพราะว่ามีศัตรูพวกนี้เนี่ยแหละ gameplay ในการต่อสู้มันก็เลยดูแปลกใหม่มากขึ้นสรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันนะครับภาค Rogue เนี่ยมันก็คืออะไรที่เราคุ้นเคยในภาค Black Flag และก็ภาคที่สามเพียงแต่เขาจะเอาข้อดีของสองภาคนี้มารวมกันอาจจะมีการตัดทอนบางส่วนที่เป็นข้อดีเด่นๆออกไปแต่ก็จะมีการทดแทนของใหม่เข้ามาแทนทำให้บรรยากาศในภาคนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนเหล้ารสใหม่ในขวดเก่าที่ยอดเยี่ยมในส่วนนี้ถ้าเกิดใครที่เล่นสองภาคมาก่อนก็น่าจะเอียนแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นนานหรือไม่เคยเล่นมาก่อนเลยผมว่านี่ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่นำเสนอเรื่องพวกนี้มาได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ คราวนี้มาดูกันต่อในเรื่องของ gameplay สำหรับในส่วนนี้ก็ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่าการนำเสนอของภาคเนี่ยนั่นคือการเอาภาคสามกับภาค Black Flag มารวมกันดังนั้นอานิสงส์ของ gameplay มันก็เลยติดตามมาด้วยจนแทบจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะยกตัวอย่างเช่นการเดินเรือเนี่ยคือเขาจะยกระบบมาเลยไม่ว่าจะเป็นร่องเรือสั่งลูกเรือให้ร้องเพลงจากโน้ตที่หามาได้ถ้าเกิดเจอศัตรูก็แค่สั่งยิงหากชนะก็เลือกได้ว่าจะจมเรือมันทิ้งหรือว่าจะสั่งขึ้นไปบุกปล้นแล้วก็ยึดทรัพยากรมาขายหรือเอามาซ่อมเรือก็ยังได้เพียงแต่ในภาคนี้เขาจะมีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามายกตัวอย่างเช่นมันจะไม่ได้มีแค่เราแล้วนะที่จะบุกขึ้นยึดเรืออีกฝั่งสำหรับเรือศัตรูบางลำเนี่ยมันก็สามารถบุกขึ้นเรือเราได้เช่นกันในส่วนนี้บางครั้งอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเพราะการล้มลูกเรืออีกฝั่งจนอีกฝั่งยอมแพ้มันก็เป็นอะไรที่ง่ายกว่าการใช้เรือเข้าปะทะกันแต่ว่ายังไงมันก็ต้องแลกครับเพราะว่าการที่เราโดนบุกขึ้นเรือนั่นก็แปลว่าลูกเรือของเราอาจจะโดนสังหารเรียบในแบบที่เรา control อะไรแทบไม่ได้เลยหรือไม่บนท้องทะเลมันก็จะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในแบบที่ภาคที่แล้วไม่มีเช่นเรือที่มันกำลังจะล่มที่เราจะสามารถรีบขึ้นไปค้นทรัพยากรได้ก่อนที่มันจะจมการต่อสู้ก็สามารถควบคุมปืนได้อย่างอิสระไม่ใช่แค่การใช้โจมตีจุดอ่อนพวกอุปสรรคอย่างภูเขาน้ำแข็งถ้าเกิดสามารถยิงถล่มจนมันพังลงมันก็จะเกิดคลื่นที่เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันแถมบางครั้งมันก็อาจจะมีไอเทมซ่อนอยู่ข้างในหรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกเล่นในการราดน้ำมันลงทะเลเพื่อจุดไฟทำให้เรือที่ไล่ตามมาอาจจะเกิดอุปสรรคจนสามารถไล่ตามเราได้ยากขึ้น เนี่ยครับถึงแม้ว่าในส่วนของการเดินเรือเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างแต่เขาก็จะพยายามใส่ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเพื่อทำให้ตัวเกมหลากหลายมากขึ้นน่าเสียดายที่ระบบการดำน้ำลงไปสำรวจหาสมบัติเนี่ยเขาไม่น่าเอาออกเลยสงสัยในภาคนี้พวกสมบัติจากเรืออับปางมันจะโดนเก็บกู้ไปหมดแล้วละมั้งเลยไม่ค่อยเห็นส่วนกับในด้าน gameplay ในส่วนของการเดินเท้านั้นในส่วนนี้ผมว่ามันคล้ายกับภาคสามมากกว่าภาค Black Flag ตรงที่ว่ามันมีอะไรให้ทำโคตรเยอะไม่ว่าจะเป็นการล่าสมบัติที่จะเป็นทั้งการเก็บลายแทงและก็การบุกโบราณสถานแล้วก็มีพวก side mission เกลื่อนกลาดมากมายให้ลองเล่นเต็มไปหมดซึ่งก็เหมือนเดิมนั่นคือไม่ทำก็ได้เพราะบางอย่างมันก็สนุกแต่บางอย่างมันก็ยังไม่สนุกเหมือนเดิมเอาจริงๆถ้าเกิดจะบอกว่าลูกเล่นมันเหมือนภาคสามเป๊ะๆเลยมันก็ไม่เชิงเพราะบางอย่างมันก็โดนตัดออกอย่างการจ้างวานนักรบรับจ้างไม่ก็การจ้างนักเต้นมาช่วยทำภารกิจเนี่ยคือไม่มีแล้วทำไมอ่ะเป็นเทมพลาร์แล้วอยากจะจ้างอะไรพวกนี้บ้างไม่ได้หรอแล้วก็น่าเสียดายที่ระบบการล่าสัตว์เพื่อเอามา craft ชุดภาคนี้มันก็ดันเป็นลูกเล่นที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่คือถ้าเกิดใครที่สังเกตพลังชีวิตของตัวละครผมเนี่ยคุณจะเห็นแค่ว่ามันมีห้าขีดตลอดทั้งเกมเลยใช่ไหมซึ่งนั่นก็แปลว่าผมอัปเกรดชุดไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้อัปเกรดมันอีกเลยแต่ว่าคุณเชื่อกันไหมว่าในภาคเนี่ยพลังชีวิตแค่นี้เราก็สามารถเล่นจบได้แบบง่ายๆผมก็เลยรู้สึกว่าการมีพลังชีวิตแค่เนี้ยมันก็พอแล้วไม่เห็นต้องเสียเวลาไปฟาร์มสัตว์ให้มันเหนื่อยเลยเทียบกันแล้วกับการอัปเกรดเรือเนี่ยมันทำให้ gameplay ในการเดินเรือสนุกขึ้นจริงๆแต่สำหรับการล่าสัตว์บอกตามตรงอ่ะไม่ต้องเล่นก็ได้ส่วนสำหรับในเรื่องการต่อสู้ในส่วนนี้ยังไงมันก็ยังคงเป็น Assassin's Creed เหมือนเดิมมันคือตัวเกมที่มีระบบโดดเด่นอย่างการเคาน์เตอร์กู้โลกจนบางครั้งผมก็เริ่มคิดว่า Hidden Blade เนี่ยมันเริ่มไม่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะเว้ยถ้าเกิดภารกิจมันไม่ได้บังคับว่าให้เราลอบเร้นห้าม alert ผมว่าการถือดาบเข้าไปสู้และก็การเคาน์เตอร์ให้ตุยหมดฉากมันไวกว่าเยอะจริงๆแต่อย่างน้อยๆกับระบบผิวปากที่เอาไว้ใช้ล่อศัตรูเนี่ยภาคนี้ผมยอมรับว่ามันใช้ได้ดีขึ้นเพราะมันมีเอฟเฟกต์ในการกำหนดระยะแบบชัดเจนเลยกลายเป็นว่าภาคนี้ก็ยังสนุกกับการลอบเร้นอยู่นะแต่ว่ากับสิ่งที่มันแปลกใหม่มากขึ้นก็มีครับไม่ใช่ไม่มียกตัวอย่างเช่นอาวุธภายในภาคนี้เราจะมีอาวุธใหม่ประจำกายนั่นก็คือปืนไรเฟิลอัดลมที่จะสามารถใช้กระสุนได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกระสุนยาสลบกระสุนยาหลอนประสาทแล้วก็กระสุนพลุที่เราสามารถเอาไว้ใช้ทำให้ศัตรูสายซุ่มโผล่ออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็ในภาคนี้เราจะได้ใช้อาวุธที่ทรงประสิทธิภาพอย่างพวกเครื่องยิงระเบิดชนิดต่างๆหลักๆแล้วมันเอาไว้ใช้ทำลายเครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่ก็ใช้ทำลายพวกประตูแต่ว่าถ้าเกิดใครจะขยันเอาไปถล่มศัตรูเพื่อความสะใจส่วนตัวอันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดไม่นับของในเรื่อง gameplay ที่มันดูซ้ำซากเกินไปผมว่าในภาคนี้ gameplay ในตอนที่เราต้องถล่มแก๊งอันธพาลผมว่ามันก็สนุกระบบนี้มันจะคล้ายกับ Far Cry เลยที่เราจะต้องเข้าบุกยึดพวก outpost แต่ว่าสิ่งที่เราทำมันจะมีสองอย่างนั่นคือ หนึ่ง ฆ่า leader ของพวกมันให้ได้ซึ่งพวกมันจะไวเป็นลิงขี้หนีขี้ซุ่ม วิ่งตามไม่ดีไม่ระวังก็อาจจะโดนพวกนักซุ่มที่เรียกว่า stalker เดินออกมาซวบได้แบบง่ายๆและอย่างที่สองนั่นคือเราจะต้องเผาธงของพวกมันทิ้งในส่วนนี้ไม่ยากเท่ากับการตบ leader แต่ก็นั่นแหละยังไงมันก็ไม่ได้ง่ายจนเราสามารถวิ่งฝ่าเข้าไปทำอะไรแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องระวังได้เช่นกันคือมันตลกมากอะตรงที่ว่าภาคเนี่ยการต่อสู้มันดูซ้ำซากแต่ว่าการถล่มอันธพาลที่มันจะมีอยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งมันดันสนุกไปซะอย่างนั้นดังนั้นสำหรับคนที่จะมาหาความ enjoy ในภาคนี้ผมว่าไม่ผิดหวังครับเพราะว่าภาคนี้ gameplay มันมีหลายรสชาติ gameplay ในการร่องเรือก็สนุกไม่ได้ดูเยอะเกินไปการต่อสู้ก็มีทั้งแบบเก่าและก็แบบใหม่เอาใจผู้เล่นหน้าเดิมแต่ก็มีลูกเล่นใหม่ที่ทำให้สนุกมากขึ้นและที่สำคัญภาคนี้มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่โคตรจะระทึกที่สัมผัสได้จากการเล่นจริงบางฉากเนี่ยคือมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยจนผมแอบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือ Uncharted ชัดๆเลยนี่หว่าสรุปแล้วภาคเนี่ยคือครบรสครับ gameplay ชิลๆก็มี gameplay ที่ตื่นเต้นก็เยอะและที่สำคัญภาคนี้คือภาคที่โคตรง่ายใครที่คิดว่าภาคเก่าๆเนี่ยระบบมันเยอะและมันก็ดูยุ่งยากเกินไปหน่อยภาคนี้อะไรหลายๆอย่างเขาก็ทำให้ง่ายขึ้นจริงๆคือเป็นภาคที่ enjoy กันได้ทุกคนน่ะโดยเฉพาะกับคนที่อยากเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอาเป็นว่าสนุกแหละครับเป็นความสนุกที่ผสมผสานระหว่างภาค Black Flag กับภาคสามออกมาได้ดีและก็ลงตัวมีการตัดโน่นตัดนี่ออกไปแต่ก็ไม่น่าเกลียดและก็มีการเพิ่มของใหม่เข้ามาแทนคือผมบอกได้แค่ว่าภาคเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองเผินๆมันจะคล้ายกับภาค Black Flag แต่ผมก็อยากให้มาลองเล่นกันก่อนน่ะผมว่ายังไงอารมณ์มันก็ไม่เหมือนกันเลยนี่ขนาดผมเล่นต่อๆกันเลยนะเว้ยยังไม่รู้สึกกร่อยเลยอะคิดดู คราวนี้มาดูในส่วนของกราฟิกและก็ performance กันบ้างสำหรับเรื่องนี้เออบอกตามตรงเลยว่ามัน drop สำหรับกราฟิกในส่วนของการเดินเรือเนี่ยอันเนี้ยไม่ติดเพราะมันเทพพวกคลื่นทะเลพายุหรือว่าฝุ่นควันในตอนที่เรือถล่มกันยังไงมันก็ยังสวยเป็นอะไรที่ฟินได้แบบไร้ข้อกังขาเหมือนเดิมแม้ว่าจะเป็นเกมอายุเกือบสิบปีแต่กับพวกเกาะต่างๆที่เราจะได้ไปสำรวจเนี่ยอันนี้จากใจเลยว่ามัน drop ลงส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องฤดูกาลในตัวเกมด้วยละมั้งอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าสีสันมันไม่สดอะคือตอนปรับก็ปรับสุดแล้วนะทำไมไม่เห็นสวยสดเหมือนกับภาคสี่เลยแล้วกับระบบ Field of View ในภาคเนี่ยคือมันแย่แบบชัดเจนถ้าเกิดไม่เดินเข้าไปใกล้ๆ detail ก็คือไม่ render มันเศร้าอ่ะมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมกราฟิกในภาคนี้มันถึงถอยหลังเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเกิดนับไทม์ไลน์ในการวางขายเนี่ยภาค Rogue มันคือภาคที่ออกมาจากหลังภาค Black Flag ใช่ไหมแต่ทำไม Black Flag สวยแต่ภาค Rogue ดันไม่สวยแถมเหมือนภาคสามซะงั้นหรือว่าจริงๆแล้วภาค Rogue จะเป็นภาคที่ถูกพัฒนาก่อน Black Flag กันนะเนี่ยคือผมเอามาลองเทียบดูมัน drop ลงจริงๆแล้วก็ในเรื่องที่ผมมองว่ามัน drop เนี่ยมันก็ไม่ได้ drop แค่ในเรื่องแสงเงาหรือว่าสีสันเท่านั้นพวกแอนิเมชันหรือว่าความเป็นธรรมชาติของชาวเมืองยังไงผมก็มองว่ามันจืดแล้วมันก็ดูแห้งแล้งถ้าเกิดเทียบกันแล้วผมว่าเผลอๆภาคสามยังทำดูดีซะกว่ามันก็เลยทำให้ภาคนี้ผมได้เห็นอะไรตลกๆจากชาวเมืองค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะกับคนที่กำลังตกปลาเนี่ยคือยังฮาเลยผลักพี่แกตกน้ำแล้วพี่แกก็ปีนขึ้นมาใหม่จากนั้นก็หยิบเบ็ดออกมาจากกระเป๋าเฉยเลย และก็ในภาคนี้ผมเจอบั๊กตัวหนึ่งที่ทั้งฮาและก็ทั้งพาเกมล่ม คือมันจะมีฉากหนึ่งที่เชจะโดนจับได้ว่าพยายามจะขโมยบันทึกสำคัญทำให้โดนไล่ล่า แต่กับฉากเนี้ยเหมือนว่าโมเดลมันจะค้าง มันก็เลยทำให้กายเนื้อโมเดลมันยังค้างอยู่ที่แห่งนั้น ส่วนวิญญาณน่ะไปโน่นแล้ว แล้วใน cutscene ก็เลยกลายเป็นว่าจากฉากที่มันควรจะเศร้า มันเลยกลายเป็นฉากที่เราจะได้เห็นตัวละครคุยกับลมไปแทน ส่วนกายเนื้อยังอยู่ที่เดิมเลยนะ คือขำชิบหายไม่เห็นกันเหรอแล้วหลังจากนั้นเกมมันก็ล่มครับ ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันล่มเนี่ยคือระบบ Animus ล่ม หรือว่าตัวเกมในเครื่องผมมันล่มกันแน่ สรุปแล้วสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ แค่ว่าโดยรวมอ่ะมัน drop ลงกว่าภาค Black Flag แบบเห็นได้ชัด แล้วมันก็ดันไปคล้ายคลึงกับภาค สาม ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอะไรแบบนั้น ดังนั้นใครที่จะมาฟินกับบรรยากาศของภาคนี้ก็อาจจะรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันแย่เลยนะ มันก็ยังดีอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดีสู้กับภาคที่แล้วสรุปแล้วภาคนี้ก็คือภาคที่มีเนื้อเรื่องที่สนุก ส่วนตัวแล้วผมชอบมากกว่าภาคที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะว่ามันได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่เขาไม่เคยนำเสนอแบบชัดเจนด้วยละมั้ง ผมเลยมองว่าภาคเนี่ยเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ใหม่และก็แปลกดี ส่วนกับเรื่องอื่นที่ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ gameplay หรือว่ากราฟิก สำหรับเรื่องนี้มันจะมีอะไรหลายอย่างที่ผสมผสมกัน ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ที่ทำให้เกมพิเศษมากขึ้น แต่ก็มีการตัดทอนของเก่าบางอย่างที่ดีออกไป รวมไปถึงอะไรที่มันดีอยู่แล้ว เขาก็ดันไป nerf มันลง ดังนั้นในภาคนี้เขาก็เลยมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย เป็นข้อดีที่ถือว่าเยอะใช้ได้ ส่วนข้อเสียก็เรียกว่าพอรับได้ละกันทำให้ภาคนี้โดยรวมก็ถือว่าโอเค สนุกเล่นได้ นับว่าเป็นอีกภาคหนึ่งเลยที่เล่นแล้วก็เพลินดี ไม่รู้สึกว่าเล่นแล้วจะเสียดายเวลาที่เสียไป แค่เพียงว่าภาคเนี้ยมันค่อนข้างสั้น เล่นแบบเพลินๆ ผมว่าไม่น่าจะเกิน แปด ชั่วโมงก็น่าจะจบกันได้ทุกคน ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่แบบชอบสำรวจทุกอย่างเก็บทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็อาจจะมองว่าภาคเนี้ยมันสั้นเกินไปหน่อย แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Assassin's Creed Rogue กันมาก่อนแล้วครับ คิดเห็นยังไงกับภาคนี้กันบ้าง อย่าลืมมาแชร์ความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน และแล้วเราก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับ Assassin's Creed Gen แรก ต่อจากนี้ก็จะเป็น Assassin's Creed ในยุคใหม่ที่ประเดิมด้วย Anvil Next สองจุดศูนย์ สักที ซึ่งนั่นก็คือภาค Unity นั่นเองครับ เดี๋ยวรอรับชมกันต่อได้เลย ไม่นานเกินรอ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ